สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ อ่าพามาเที่ยวทะเลกันค่ะ วันนี้มาที่หาดแม่รำพึงนะคะ จังหวัดระยองค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ทะเลสวยมากเลยค่ะ น้ำใสใส คลื่นซัดฝั่งมาขาวสะอาดเชียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศทะเล สวยๆเลย นี่ค่ะบรรยากาศริมหาดนะคะ คลื่นซัดฝั่งเข้ามาฟองสีขาวๆสวยมากเลยค่ะ น้ำสะอาดนะคะ สีเขียวใส นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ริมริมฝั่งนะคะ ก็ มี ประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะ มานั่งกินข้าวกันค่ะ ทานอาหารกันนะคะ นั่งเตียงผ้าใบ เด็กๆ ลูกๆหลานๆนะคะ เป็นวันหยุดก็พามาเที่ยวกันเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศ รถไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ พอสมควรนะคะ ไม่ถึงกันแน่น นี่ค่ะ นี่ก็มีเด็กๆนะคะ เล่นน้ำกัน น่าสนุกมาก นะคะ เล่นน้ำทะเลเล่นฟองคลื่นกัน นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ ไปดูนะคะว่าวันนี้แม่มีเมนูอะไร มา สู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกินกันนะคะ อร่อยๆค่ะ อ่ะค่ะ อันนี้เราก็มี หอยเชลล์อบเนยนะคะ หอยเชลล์อบเนยน้ำจิ้มแซ่บๆเลย อันนี้เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะ แล้วก็มี มีน้ำจิ้มน้ำมะม่วงสับแนบมาให้ด้วย อันนี้หมึกไข่ย่างนะคะ สดๆเลยค่ะ มาค่ะ และนี่ก็ปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ นี่ สดๆเลยค่ะ น้ำราดแซ่บๆเลย มาค่ะ มาลงมือกินกันเลยนะคะ ดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะ โอ้ เขาไม่ได้จุดเตาไงมันไม่ร้อน อร่อยลูก แซ่บมาก อาหารอร่อยนะคะที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยองค่ะ อืมเขาใช้เป็นถ่านใส่มาลูก ปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะ อันนี้หอยเชลล์ย่างเนยนะคะ หอยเชลล์อบเนยย่างเนย รสจัดอร่อย อร่อยมากค่ะรสจัดดี น้ำจิ้มมะม่วงสับก็อร่อย ไม่ไม่จัดมากกำลังดี ลองซดน้ำดูลูกอร่อยมาก เสียนิดนึงคือไม่ค่อยร้อนแต่มันก็อุ่นๆ เขาใส่ถ่านมันจะช้า แต่อยู่ได้นาน ใส่แก๊สเร็วแต่แป๊บเดียวมอด อร่อย ไม่ได้จัดเกินไป แต่ก็จัด เนาะ ปลาสด หืมปลาสดเนื้อหวาน ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะปลาเนื้อสดมากหวานมากเลย หมึกไข่นึ่งมะนาวเอ้ยไม่ใช่ค่ะหมึกไข่ย่างนะคะ ไข่เต็มท้องเลย นั่งกินข้าวไปดูทะเลไป บรรยากาศดีมากค่ะ อยากให้เพื่อนๆมีโอกาสได้แวะมาเที่ยวนะคะ หาดแม่รำพึงจังหวัดระยองไม่ไกลค่ะ ร้านอาหารก็เยอะ ติดริมหาดเนี่ยมีแต่ร้านอาหารทั้งนั้นเลยค่ะ ปลาทอดเขาก็อร่อย ทอดดี วันนี้วันแม่นะคะ ลูกชายพาแม่มาเที่ยว มากินข้าว ริมริมทะเล <laughs> เนื้อหวาน สด เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อืม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยชัวร์